อันนี้จะมาที่พักครั้งที่แล้วที่เราเคยมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ โอเคอยู่อ่ะ นี่
เลี้ยวซ้าย
ป้าย 24 ชั่วโมงเนี่ย
จากนั้น เลี้ยวซ้าย
ซ้ายนี่ละจ้า บ้านสวนริมฝาย เราโทรมาสอบถามแล้วเหลือห้องที่พัก500ไม่รู้ว่าจะเป็นที่พักครั้งที่แล้วหรือเปล่าเพราะครั้งที่แล้วเรามามัน600 6ห้อง600อ่ะ อันนี้นะคะ บ้านสวนริมฝาย
เลี้ยวซ้าย จากนั้นจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ช่วงเช้าจะมีหมอกอยู่ที่นี่ วันนี้คนพักที่นี่เยอะพอสมควรนะคืนวันอาทิตย์
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เวลค่ะ ที่โทรมาสอบถามเมื่อกี้อะค่ะ สวัสดีค่ะพี่
จะมีห้องทางนู้นว่างค่ะ
ตรงไหนคะ อันนี้ข้างล่างเลยเหรอคะ หรือว่าข้างบน
ข้างบนก็มีว่าง
อ๋อ ข้างบนยังว่างอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะขึ้นไปดูให้
อ๋อ ห้องไหนก็ได้พี่ ห้องซ้ายก็ได้ เพราะว่า
ได้โอเค
ข้างบนหนูเคยมาพักอยู่2 ปีที่แล้ว
เหรอ 2 ปีที่แล้วโอ้โห
ใช่ <laughs> พี่เคยจองคู่กันนะคะ เพราะตรงนี้ก็500ข้างบนก็500นะคะ จากตรงนี้ถ้ามองตอนเช้ามีหมอกก็จะเห็นวิวนะคะ ชั้นบน ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวเขาแผงม้านะคะ นี่ เรามาทำอะไรกันวัน ดูกระทิง นั่น คือเราซูมไม่ได้น้องอยู่ตรงนู้น นู่น จุดๆดำๆ ฝูงหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนั้นอีกฝูงหนึ่ง อยู่ไกลพอสมควรเราเลยต้องขึ้นมาที่นี่เขามีกล้องให้ส่องด้วย เห็นน้องด้วย <laughs> ส่องใหญ่ บรรยากาศดีตอนนี้เราขึ้นมาช้านิดนึงค่ะ6 โมงแล้ว6 โมงเย็น6 โมงกว่าๆเลยค่ะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วแต่ว่า เรายังเห็นอยู่ขึ้นมาที่นี่มุม360 องศาเลย แนะนำน่าจะเป็น รถอะไรก็ขึ้นได้เนาะแต่ว่าขึ้นให้ถูกทางอะ ขึ้นให้มันถูกฝั่งอะไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่าในกล้อง อุ้ยเหมือนจะเห็นด้วยนี่ อุ้ยเห็นน้องด้วยนี่เห็นไหม แต่มันไม่ชัดไง ต้องโฟกัสปะ เห็นไหมทุกคนกระทิง ครั้งแล้วมาเขาเขียวไม่ได้ขึ้นมาดู เห็นน้องกระทิงไหมคะ อยู่ไกลมากถ้าอยู่ใกล้น่าจะตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ มาก็เย็นๆเนาะช่วงหลัง4 โมงก็ถ้าแดดร่มลมตกก็กระทิงเขาจะออกมาหาอะไรกินเนาะ นี่อันนี้เราใช้กล้อง โน่นตัวจริงอยู่โน่น ฝูงหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนู้นดำๆอีกฝูงหนึ่ง อันนี้ก็อย่าเพิ่ง อันนี้ก็กระทิง <laughs> ไปไหนต่อรีบลงไหมเดี๋ยวมันมืดเนาะ ที่นี่เขามีที่ให้กางเต็นท์ด้วยนะคะ เสียดายวันนี้เรา จองที่พักไปแล้วนะคะ ไม่มีคนด้วยวันที่เรามา คนน้อยมากแล้วก็ตอนนี้6:30 อากาศเย็นมาก อากาศเย็นนะคะตอนนี้ ลมพัดดีแล้วก็ถ้าฝนตก จุดนี้เห็นหมอกแน่นอน นี่ ตรงนี้ห้องน้ำนะคะแล้วก็ตรงโน้นจุดกางเต็นท์วันนี้คนน้อย น่ากางเต็นท์มากๆแต่ว่าเอาไว้รอบหน้าเนาะจุดชมวิวลานกางเต็นท์ จุดบริการนักท่องเที่ยวเรามาสอบถามได้เลยนะ คือเรามาหลัง6 โมงแล้วจริงๆที่เนี่ยเปิด บริการตอน6 โมงเช้านะคะให้ดูพระอาทิตย์แล้วก็ปิดตอน6 โมงเย็น นะคะค่าบริการ นี่ ผู้ใหญ่20นะคะ จุดชมวิวเขาแผงม้านะครับ อันนี้คิดหลังละ50 บาท อ้วนถามราคากางเต็นท์ให้หน่อย คนละ50อ๋อ ก็คือเสียค่ารถยนต์เข้าด้วย ก็โอเคค่ะ ราคาอุทยานเลยอะ หลังจากไปถามเจ้าหน้าที่มาอะ เราไม่ได้ขึ้น <laughs> เราไม่ได้ลงทางเดิมที่เราขึ้นมาที่มันเป็นทางดินนะเนาะ มาตาม GPS ขากลับเราจะลงทางลาดยางเนาะ แต่ว่าอ้อมนิดนึงก็ไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัย ต้องขับดีๆ ถ้ามาก็แนะนำให้มาก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนาะ เวลาลงแล้วมันจะลำบาก ถ้าไม่มั่นใจก็ศึกษาสอบถามเส้นทางกับชาวบ้านดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขาแนะนำเราได้ เพราะว่าใน GPS เนี่ยมันจะพาไปทางที่เป็นทางที่เราไปทีแรกเราไม่ได้ถ่ายไว้มันเป็นลูกรัง แล้วก็ มันเหมาะกับออฟโรดมากกว่า ตอนแรกคิดว่าจะลงทางนั้นก็ดีที่ถามเจ้าหน้าที่เนาะ สอบถามดีกว่า มาถึงทางเข้าก็สอบถามชาวบ้านเนาะ ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้ว ท้องฟ้าสวยนะคะ ท่ามกลางไร่ข้าวโพด แต่ว่ามันเหมาะกับการดูพระอาทิตย์ขึ้น เขาแผงม้า เพราะว่าพระอาทิตย์มันตกฝั่งนี้ อันนั้นคือ
เขาแผงม้า
อ๋อที่เราลงมาเมื่อกี้จะอยู่ตรงนู้น พอขึ้นไปมันสามารถมองวิวได้360องศาจริงๆ วิวรอบเลย เฮ้ยมีสเต็กด้วย นั่งไหน ได้
อันนี้เนี่ย
มี อยู่ที่ครัวลุงเขียวนี่
เย็นมาก
อยากกินหมูกระทะ กินอะไรอะดู ตำปูปลาร้า
บรรยากาศดีๆที่วังน้ำเขียวนะครับ
เผ็ดกลาง
วันนี้ได้อะไรกินครับ
อยากกินหมูกระทะ มัน นี่ หมูกระทะสักชุดหนึ่งมันได้บรรยากาศ ตามหน้าของกูให้กินแล้วก็วันนี้มันเป็นคืนวันอาทิตย์คนไม่เยอะด้วยคนน้อยมันเหมาะกับการเที่ยววันนี้มากๆว่าเราอะไรอีก ตอนนี้มีหมูกระทะแล้วก็ตำปูปลาร้า
เรื่องอะไร
<laughs>
<laughs>
น้ำดำของเรานะ
น้ำจิ้มขอเพิ่มได้
ได้ค่ะ
อ๋อ
มาแล้ว โหสามชั้น สามชั้นจุกๆไปเลยจ้า
ทำมาแล้ว
ตำปูปลาร้ามาแล้วค่ะ เหลือข้าวกะเพรา ว้า เขาเป็นที่ใส่กระทะของเขาเลยอะ ได้บรรยากาศสุดๆต้องมีปลาร้านะคะอุ๊ยลืมเอาข้าวเหนียวมาเนาะข้าวเหนียว จิ้มแล้วหน่อย วันเทน้ำเลย
จวด
จวดอ่ะ
จวด
ยังไม่จวดนะไฟมันไม่ร้อน
อืม ไม่เห็นนะ
อื้อหือเขาเรียกอะไรนะโต้เหรอ
อืม
อื้อหือ
อืม บิ๊กบิ๊ก
ปลาร้าเด็ดจริง
อืม
อื้อหือ
บับเขาให้
เนาะ อืม คำใหญ่ๆ
อื้อหือ
อื้อหือเดี๋ยว ต้องตามด้วยน้ำปลาร้านิดนึง
อื้อหืออื้อหือ ไม่โฟกัสเลยครับ 10 บาทแล้วก็ผักสัก
30
20 100อ่ะ
น้ำซุปอีกนะ
ต้นทุนเรานะต้นทุนประมาณ120เอง
ข้าวจริงๆถ้าซื้อเยอะต้นทุนมันไม่นี่
จิ้มอีก น้ำจิ้มอีกเนี่ย
มาแล้วจ้า ข้าวปาก
ถ่ายเองกินเองเลย อื้อหือ ร้านลุงเขียวนะครับ
ร้านลุงเขียววังน้ำเขียวนะคะ แนะนำเลย search น่าจะเจอเนาะ อยู่ทางใกล้ๆปากทางเข้า ฝั่งกบินอะ มาจากกบินนะคะ เลี้ยวเข้าที่จะไปปากช่องเนาะ วังน้ำเขียวแนะนำ อันนี้คือเวลากินนี่ไม่ได้รอให้สุก ไม่ได้สุกแบบเกรียมค่าเสียหายมื้อนี้นะคะ 305 บาท หมูกระทะ200 ส้มตำ40 ข้าว40โค้ก15 บาท น้ำแข็ง10 บาท ประหยัดมาก
เกลี้ยงตับ
ตกแล้วล่ะ สวัสดีเช้าวันนี้นะคะ เอากาแฟไหม
โอวัลตินก็มีใช่ไหมพี่
หยิบเลย จ้ะ ตอนนี้เรามากินข้าวเช้ากันที่ไหนครับ
เจ๊แต๋วก๋วยเตี๋ยว
เจ๊
ก๋วยจั๊บยกซด
ก๋วยจั๊บยกสดอีกแล้ว ที่เดียวกับเมื่อวานเลย ติดใจ มาวังน้ำเขียวก็จะมากินแต่ก๋วยจั๊บร้านนี้นะคะ ยกนิ้วให้กล้องเลยสิครับ